V ทู นี่ ไฟฉายความสว่างถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนใช้หลอด เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบ นะครับ แถมถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไปให้ด้วยนะ นี่ นี่ อ่ะ ช่วงนี้แถมถ่านไปให้ สาม ก้อนนะครับ เป็นพิเศษโปรโมชั่นเลย มีได้แค่ สาม ชุด อ่ะ ความสว่างปรับได้ สาม step แล้วก็กระพริบ สอง นะ ในชุดก็จะมี อ่ะ เป็นชุดเป็นแบบนี้ มีไฟฉาย มีทุ่น มีทุ่นให้ มีสายชาร์จ มีสายคล้องมือนะครับ มาให้แบบนี้ ใช้ถ่าน สาม เอ สาม ก้อนได้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่ง ก้อนได้นะครับ แล้วก็ถ่าน เอ่อ สองหกหกห้าศูนย์ ถ่านก้อนใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะ หนึ่ง สอง สาม กระพริบหนึ่ง กระพริบสอง มี indicator ให้ดูด้วยว่าแบตหมดหรือยังไม่หมด เป็นไฟฉายซูมนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยก็เปิด เปิดไฟชนกันให้ดูเลยนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็วงจรก็วนกลับไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ราคา